จากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงองค์กรต่างๆกันไปแล้วเนี่ย เราคงจะได้พื้นฐานกันมาบ้างสักหน่อยแล้ว งั้นเราก็มาย้อนกันไป ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของ Decaying Winter ในคลิปนี้จะเน้นไปที่เนื้อเรื่องของ Zealot Void ซะส่วนมาก ซึ่งเนื้อเรื่องทั้งหมดจะอิงมาจาก Decaying Winter Lore Document ซึ่งทุกคนสามารถไปอ่านได้ โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน แล้วก็ขอขอบคุณ Bluukk ที่เขียน Document นี้ด้วย เอาล่ะ เริ่มจากทฤษฎีการเกิด Decaying Winter ทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ จากเหตุขัดแย้งต่างๆ ยูเลซิลอนตัดสินใจส่งผู้บัญชาการที่ดีที่สุดอย่างเซียลอตวอยพร้อมกองกำลังจำนวนหนึ่งไปยังอีเดน 227 เหตุของการส่งทหารไปไม่ทราบแน่ชัด แต่อย่างไรก็ตามด้วยข้อมูลเพียงน้อยนิดทำให้เราได้ทราบว่าเซียลอตวอยถูกตามล่าโดยทหารของ ERU ด้วยเหตุผลที่คลุมเครือ จากยานรบของยูเลซิลอนที่ตกอยู่ข้างๆ tower ทำให้เราทราบได้ว่าพวกเขาอาจโดนลอบโจมตีฆ่าชีวิตได้ทุกคนเหลือรอดเพียงเซียลอตวอยคนเดียว ไม่นานต่อมาเขาได้เสียชีวิตจากฝูงเรียกอน ระหว่างพยายามปกป้องเครื่องนีโอเทอร์มอลจากเหตุที่เครื่องถูกทำลายทำให้อีเดนเผชิญกับเหตุการณ์ล่มสลายครั้งใหญ่ที่เรียกกันว่า The Collapse ภารกิจล้มเหลว อีเดนตกอยู่ในกลางคืนที่หนาวเหน็บตลอดกาล จากข้อมูลนี้เราได้อะไรมาหลายอย่างเลย แต่เรามาตอบคำถามเล็กๆ น้อยๆ กันก่อน อย่าง UMG Survivor of Fittest และ Decaying Winter ทั้งหมดเป็นจักรวาลเดียวกันหรือเปล่า ตอบคือใช่ครับ ทั้ง 3 เกมเกิดขึ้นในจักรวาลเดียวกัน แต่ UMG และ SOF จะเป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน ส่วน Decaying Winter เป็นเนื้อเรื่องแยก UMG และ SOF เกิดขึ้นในดาวที่ชื่อว่า New Earth ส่วน Decaying Winter เกิดขึ้นใน Eden 227 แล้ว AA หรือ Anomalous Activity ล่ะ จัดอยู่ในจักรวาลเดียวกันหรือเปล่า ตอบคือ AA อยู่คนละจักรวาลครับ ทั้ง 3 เกมแทบไม่มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ AA เลย แล้วอย่าง Hold Out ล่ะ เนื้อเรื่องเกี่ยวกันไหม ตอบคือ Hold Out คือเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกัน แต่ไม่ได้นับเป็น canon แต่ก็มีบางตัวละครหรือสถานที่ที่มีเนื้อเรื่องของมันเองเหมือนกัน โอเค มาเข้าเนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่า เซียลอตวอยตายแล้วเราจะเห็นศพของเขาได้อยู่ที่ยอดของ Mountain และยานของเขาที่ตกอยู่ข้างๆ tower แต่ก็มีหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงมี playback ของโยเซฟอยู่ในนั้น แต่เดี๋ยวเราค่อยไปพูดในคลิปของเขาแล้วกัน เนื้อเรื่องของไอ้นี่มันยาว และอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกผิดพลาดไปในคลิปที่แล้วว่าเอเจนซี่เป็นกลุ่มแตกย่อยของยูเลซิลอน แต่ความจริงแล้วเอเจนซี่เป็นเหมือนสังกัดลับของรัฐบาลใน New Earth ที่เจ้าของเกมเน้นย้ำเลยว่าเขาเป็นกลางต่อทุกคน โอเค หลังจากที่อีเดนเกิด The Collapse แล้วเนี่ย พวก Scavenger ก็ได้เข้ามาพร้อมกับ ERU และ Agency ที่ดูเหมือนจะสนใจดาวนี้มากเป็นพิเศษ พร้อมกับส่งหน่วย Research ไป หรือก็คือ Agent 2กลุ่มแรกนั่นเอง ใน document คาดเดาไว้ว่าทั้งสองกลุ่มอาจทำหน้าที่ลุล่วงแล้ว และเอเจนซี่ก็ได้ส่งหน่วยที่ 3 ไป หรือก็คือหน่วยของโยเซฟที่เกิดการทรยศขึ้นนั่นเอง โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องปัจจุบันหลังจากที่คุณติดอยู่ในอีเดนเป็นเวลา 10 คืน โดยการรอเอเจนซี่มารับ โดยเนื้อเรื่องที่เป็น canon เนี่ยคือการทำ evacuation หรือการอพยพ หรือที่หลายคนเรียกกันว่า True Ending นั่นแหละ การทำการ evacuation คุณต้องไปหยิบมีดของเคาทิสที่อยู่บนเครื่องบินใน Mountain เพื่อทำการเปิดชั้นใต้ดินใต้ฐานของ SQ และไปหยิบคีย์การ์ดเพื่อเปิดห้องแลบลับใต้สะพาน และไปส่งสัญญาณให้เอเจนซี่หยิบหน้ากาก และชนะเวฟ10และโยเซฟ เพื่อทำการเปิดใช้ Evacuation Protocol จัดการพวกไรเดอร์และหนีออกจากดาวอย่างปลอดภัย นั่นคือ True Ending ส่วน Ending ที่เรียกได้ว่าเป็น Ending ปกติหรือ Bad End ก็ได้ คือการชนะเวฟ10แบบปกติอย่างที่ไม่ได้ทำอะไรเลยที่กล่าวมา โดยผลของ Ending นี้คือ เราทุกคนในทีมออกไปจากฐานโดยที่ไม่มีหน้ากาก และเป็นปอดบวมตายกันหมด คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ อยากเสริมข้อมูลอะไรหรือผมพูดผิดตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน โชคดีล่ะเหล่า Agent ทั้งหลาย